Ultra High Speed Internet จาก True Online โทร 1686 เปิดฉากความยิ่งใหญ่กันแล้วครับ กับการแข่งขันมวยไทยระดับนานาชาติรอบแรก ไทยไฟท์ 2012 ณ อาคารชาญชัยอะคาเดียม มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เมื่อวันที่ 23 ตุลาคมที่ผ่านมา ครั้งนี้ได้มีตัวแทนนักมวยไทย 2 คนเข้าร่วมชิงชัย นั่นก็คือ สิงห์มณีแก้วสำริดดีกรีแชมป์มวยอิซูซุคัพคนล่าสุด และแน่นอนขาดไปไม่ได้สำหรับนักชกขวัญใจชาวไทย บัวขาวปอประมุข
ค่ะอยากจะให้ท่านประธานนะคะ พูดถึงความรู้สึกของท่านประธานเกี่ยวกับนักมวยไทยทั้งสองคน คือสิงห์มณีแก้วสำริดกับบัวขาวปอประมุขในศึกไทยไฟท์วันนี้ค่ะ
まずは我々イスズカップのチャンピオン、シンマニが勝ちました。非常に嬉しく思っています。また、ブアカは僕は大ファンなんですけど、今日はノックアウトシーンを見ることができました。
ค่ะวันนี้ท่านประธานก็ได้ดูนะคะฝีมือนักมวยนานาชาติ แล้วก็ดูสองนักมวยไทยเนี่ยท่านประธานมีความเชื่อมั่นว่าไทยไฟท์นั้นจะทำให้มวยไทยเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะในระดับนานาชาติ โดยเฉพาะวันนี้นะคะสิงห์มณีแก้วสำริดแชมป์อีซูซุคัพครั้งที่ 22 นั้น สามารถผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศได้ท่านประธานก็ภูมิใจมากนะคะ แล้วสำหรับบัวขาวปอประมุขไม่ต้องพูดถึงนะคะน็อกเอาท์คู่ต่อสู้ได้สมกับเป็นนักมวยขวัญใจชาวไทยนะคะแล้วก็ได้เห็นความแข็งแกร่งและความเหนือชั้นของบัวขาวค่ะ ก็อยากให้ท่านประธานนะคะ เชิญชวนท่านผู้ชมไปดูไทยไฟท์รอบต่อไปค่ะ
来月の25日、コーラートであります。ぜひまた見てください。みんなでタイのファイターを応援しましょう。
ค่ะท่านประธานขอเรียนเชิญท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ชมไทยไฟท์รอบรองชนะเลิศที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมา วันที่ 25 พฤศจิกายนนี้นะคะ อยากให้ท่านไปเชียร์คนไทยมากๆ มีนักมวยไทยเข้ารอบ2คนค่ะ ไปดูกันเยอะๆนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านประธานนะคะกว่ามากนะคะแล้ว
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับก็ ขอบคุณทุกคนที่มาเชียร์ในครั้งนี้สำหรับไฟต์นี้ก็ ก่อนขึ้นชกก็บอกตามตรงเลยว่ามีความกดดันพอสมควรนะครับสำหรับไฟต์นี้ พอ หลังชกเสร็จก็ได้ทำหน้าที่สำเร็จแล้วเรื่องไปด้วยดีแล้วก็รู้สึกโล่งใจนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนที่ให้มาให้กำลังใจในที่นี้ แล้วก็ไฟต์หน้าถ้าเจอกันก็คงได้เจอกัน เช่นเดิมนะครับว่า ให้ติดตามไฟต์หน้าต่อไปนะครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ รู้สึกว่าต่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แต่ ก็ เป็นการไม่ประมาทก็สามารถชนะได้ครับ สำหรับไฟต์หน้าก็ขอกำลังแรงใจจาก พี่น้องชาวไทยทุกคน ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับและจะเอาแชมป์มาฝากคนไทยทั้งประเทศให้ได้ครับขอบคุณครับ
เพิ่งผ่านไปแค่รอบแรกเท่านั้นเองนะครับ ส่วนในรอบที่2นั้นจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 25 พฤศจิกายน ที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จังหวัดนครราชสีมา ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกา และส่วนรอบชิงชนะเลิศจะจัดขึ้นในวันที่ 16 ธันวาคม ณ ลานพระบรมรูปทรงม้า หน้าพระที่นั่งอนันตสมาคม เวลา 17:45 น.จนถึง 20 นาฬิกา ผู้ชนะในแต่ละรุ่นนั้นจะได้รับถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมรางวัลอื่นๆ ซึ่ง Cyber City จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันอย่างต่อเนื่อง และอย่าลืมส่งกำลังใจเชียร์นักมวยไทยของเราด้วยนะครับ ปิดท้ายวันนี้ที่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของผู้ใช้งาน ฝั่ง PC Desktop และประสบการณ์ใหม่ของผู้ใช้งานบนแท็บเล็ต นั่นก็คือ Microsoft Windows 8 ที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทย เรามีรายละเอียดแบบเจาะลึกมาฝากกันอย่างแน่นอน ติดตามได้ใน Cyber City สวัสดีครับ